ฉันจะตื่นเช้ามาทำกับข้าวจะทำบุญตั้งใจเอาไว้ทำบุญกับพระใหม่คุณพี่ก็หาเรื่องฉันแต่เช้าดูสิ
มีแต่ของดีๆงั้นเลย ไปใส่แบบนั้นได้ยังไงแล้วเดี๋ยวพระนุ่มๆอย่างนั้นแล้วพี่ก็หึ่งเป็นธรรมดา
จะเถียงกันทำไมครับเนี่ยคุณนายคุณท่าน
มึงมีอะไร
เถียงอะไรกันจังนี่นะมัวจะฟังเลยถ้าเป็นพระวัดอื่นเนี่ยเขากลับวัดกันไปหมดแล้ว เถียงกันอยู่นั่นแหละ ดีนะเป็นพระวัดนี้เขารอได้
เอาใส่เกียร์ถอยหลังไม่ทัน
นี่ดูสิคุณพ่อเนี่ย
จริงค่ะคุณท่านหัดทำบุญทำทานมั่งค่ะ
แล้วนี่กูแต่งตัวมาทำบุญมึงแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ย
มีชุดเดียวค่ะ
มึงจะมาเต้นรำวงหรือไงฮะ
เดี๋ยวทำบุญเสร็จไปเต้นรำวงค่ะ
เดี๋ยว
อุ้ย แต่งตัวสวยทุกวันนะมึงอะ
เอาใส่บ้านมายั่งพระ
อยู่ที่นั่น
เดี๋ยวรอคุณพี่อย่าหาเรื่องดิฉันนะคะดิฉันขอร้องเลยเช้านี้ขอร้อง
เป็นไงเมียฉันปากยิ่งกว่ากันไกลอีกจะบอกให้
คุณ แหม คุณพี่ฉันก็สวยไปฉันทุกวันอยู่แล้วหนูว่าพระเจ้าดู
จริงค่ะคุณนายค่ะคุณนายเนี่ยสวยทุกวันเลยค่ะ
หนีไปก็ไม่ว่าดี
อีนี้หน้าตาไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
มึงเป็นใคร
เอ้าจำดีๆไม่ได้หรอคะ
อีดีดีไง
อ๋ออีดีดี
ใช่
โอ้โห
อีดีดีตอนลอกคราบ มาแล้ว เฮ้ย skinhead เด็ดเขียวของแม่ มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห แม่โว้ย
นิมนต์เจ้าค่ะ
มาเป็นฝูงแมงครับเลยเว้ยเฮ้ย
นิมนต์เจ้าค่ะ
คุณท่านค่ะองค์หน้านี่ไม่ไหวก็ไม่น่ามานะคะเนี่ย
โอ้ยดูหลวงตาก็มา
โอ้โหโอ้โห
ดู
โอ้โหเพิ่งถึงบางอ้อนี้เอง แม่มีแต่พระนุ่มๆทางนั้นเลยนี่ย้ายไปไส้วัดอื่น พระแก่ๆก็มีเยอะแยะไปย้ายไป
นิมนต์นะเจ้าค่ะ
โอ้โห
ปากคิดอะไรเจ้าค่ะ นิมนต์เจ้าค่ะเดี๋ยว
แม่
คุณแต่เช้าเลย
กำมิดกำเมียน ทำตาเล็กตาน้อย
รอ
ที่คุยกับผัวละขอให้คว่ำคว่ำคว่ำเดี๋ยวเถอะมึงวันนี้ไม่ต้องแดก
คุณพี่
อะไร
ฉันบอกแล้วใช่ไหมคะว่าเช้านี้ห้ามหาเรื่องฉันแต่เช้านี่กับพระกับเจ้าคุณพี่ก็ไม่เห็นดูสิเนี่ย
ทีนี้มีแต่พระนุ่มๆเหมือนกันเลย
ดูสิพระยืนหัวโดเต็มไปหมดเนี่ยค่ะ ตายแล้ว
แต่พระนุ่มๆพี่ก็หึ่งก็ห่วงน้อง
ห้ามค่ะห้ามไม่ได้บาปกรรมนะคะคุณพี่คิดอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ นิมนต์นะเจ้าค่ะ
ใจเย็นค่ะคุณนาย
แม่
เจริญพรโยม
อันทว่าพูดถึงเรื่อง ของความรัก
ตูดก็ลงบาทอยู่แล้ว
มันยากนักอธิบายไรเหตุผล
แม่ น้องมันไส้
การที่เราจะรักใครสักคน พอหน้ามนกลัวผัวรู้ จะกรู้เอ่ย
แม่ดูที่เช้านี้มีทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่ เดี๋ยวถ้ากูกลับบ้านไป ไม่มีอะไรกินนะมึงกูจะแทงให้มิดจ้ำเลย
ไม่เกี่ยวกับเราไม่เกี่ยวกับเรา
คุณพี่
จ้าว่าไงจ๊ะ
อะไรคะเนี่ยเสียเลิกเสียยามหมดเลยตั้งแต่เช้าเนี่ยคุณพี่เนี่ยนะจิตใจอกุศลนี่ฉันจะตื่นเช้ามาทำกับข้าวจะทำบุญตั้งใจเอาไว้ทำบุญแต่เช้ามา
มีแต่ของดีๆงั้นเลย ไปใส่แบบนั้นได้ยังไงแล้วเดี๋ยวพระนุ่มๆอย่างนั้นแล้วพี่ก็หึ่งเป็นธรรมดา
คุณพี่ก็มาหาเรื่องฉันแต่เช้าดูสิ
จะเถียงกันทำไมครับเนี่ยคุณนายคุณท่าน
มึงมีอะไร
เถียงอะไรกันจังนี่นะมัวจะฟังเลยถ้าเป็นพระวัดอื่นเนี่ยเขากลับวัดกันไปหมดแล้ว เถียงกันอยู่นั่นแหละ ดีนะเป็นพระวัดนี้เขารอได้
เอาใส่เกียร์ถอยหลังไม่ทันเลยขนาดกูดูเนี่ย
หลวงตาต้องใช้เกียร์
เฮ้ย
ช่วยเหลือตัวเองไปก่อนค่ะหลวงตา
ใครไปช่วยหลวงตาที
หลวงตาคล่อง
พี่ช่วยหลวงตาหน่อยสิ ไปค่ะ
เดี๋ยวผมจัดการเอง ผมขอรถหลวงตา
แหกโค้งไปแล้ว
โอ้แม่เพิ่งออกไม่ป้ายแดงจะพังเลย
อ้าว หลวง
อันนี้หลวง
ตาเดินได้แต่เมื่อไหร่อะ
หลวง
เดินได้ก็ไม่เดินซะด้วย ดูสิ
อันนี้รถหลวงตาหรือรถพ่อหลวงตาคะเนี่ย
ไอ้เฮียนี่ปากดี
แต่พ่อเราหายแล้วไง
ดูสิคุณพี่เนี่ยดูสิเนี่ยมาวุ่นวายในบ้านหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหลวงตาเนี่ยทำมาตายเอาวันนี้ก็เปล่าก็ไม่รู้เฮ้ย เสียเลิกเสียยาไม่มีอะไรจะใส่บาตรแล้วข้าวเนี่ยให้หมามันกินไปเลยเฮ้ย
เอาทีละรอผีก่อน
อะไรกันนะคุณนายขา คุณนายรอดิฉันด้วยค่ะคุณนายขา คุณนาย
ดูติไปกันหมดเลยเมียฉันโมโหไปแล้วเป็นไงพวกมึงไอ้ด่างไอ้เขียว แม่ออกหากินแต่เช้าเลยนะพวกมึง เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้กูเห็นมึงมายืนลอยหน้าบ้านกูอีกกูจะเอาหนังกระติกยิงหัวพวกมึง
เอาไงดีหลวงตา
แล้วไม่มีใครใส่บาตรแน่เลยหลวงพี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลวงตาสั่งไหลแมนให้แดกครับ
ไปครับหลวงตา
ช่วยด้วย
ส่วนทางด้านเป็นดวงเดือนวิ่งหนีเจ้าดาวลูกชายมา
หลวงตาครับหลวงตาเดี๋ยวหลวงตาเดี๋ยวก่อน